ปัจจุบันนะคะ Supply Chain Attack เนี่ยมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นการโจมตีในรูปแบบของการแทรกโค้ดหรือการเปลี่ยนแปลงโค้ดที่ไม่ได้รับอนุญาต วันนี้ต้อมจะพาทุกคนไปรู้จัก Google Binary Authorization ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบ แล้วก็อนุมัติซอฟต์แวร์ก่อนที่จะรันบนเซิร์ฟเวอร์ของคุณนั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วใน Cloud the Series แล้วก็กับต้อมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้อมจะพาทุกคนไปรู้จัก Google Binary Authorization ค่ะ ซึ่งเป็นบริการบริการหนึ่งของ Google Cloud Platform นั่นเองค่ะ ที่จะช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบ แล้วก็อนุมัติซอฟต์แวร์ก่อนที่จะรันบนเซิร์ฟเวอร์ของคุณนั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ Supply Chain Attack เนี่ยมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นการโจมตีในรูปแบบของการแทรกโค้ดหรือการเปลี่ยนแปลงโค้ดที่ไม่ได้รับอนุญาต ให้เข้ามาอยู่ในกระบวนการของ CI/CD เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี Binary Authorization เพื่อลดความเสี่ยงจากการโจมตีค่ะ ซึ่ง Binary Authorization นะคะ มีความสามารถในการควบคุมและก็ยืนยันซอฟต์แวร์ ก่อนที่จะเริ่มทำงานบนเซิร์ฟเวอร์ค่ะโดยการสร้างเพื่อตรวจสอบและกำหนดค่าให้อนุญาตเฉพาะซอฟต์แวร์ที่ผ่านการรับรองเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวต้อมจะลองยกตัวอย่าง use case ให้ดูกันนะคะ ซึ่งจะเป็น use case ที่สามารถนำมาใช้งานบน Google Kubernetes Engine ค่ะ โดยสามารถเริ่มจากการ enable binary authorization แล้วก็เข้าไปกำหนดค่าหรือว่ากำหนด policy ให้อนุญาต binary ที่มีการ sign โดยผู้รับรอง binary ที่มีเวอร์ชันเฉพาะ หรือ binary ที่ตรงตามเกณฑ์เฉพาะอื่น ๆ นั่นเองค่ะ แค่นี้เลยค่ะ Google Kubernetes Engine ก็มีขั้นตอนในการตรวจสอบตามที่เราตั้งค่าก่อนอนุญาตให้ซอฟต์แวร์รันบนเซิร์ฟเวอร์ค่ะ และในขั้นตอนการรับรองนะคะ เมื่อโค้ดถูกบิวแล้วและผ่านการทดสอบในเชิง functional ว่าทำงานได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย เราสามารถให้บุคคลหรือว่า Automate Process ทำการตรวจสอบหรือเซ็นรับรองโดย Cryptographic Key ค่ะ เพื่อยืนยันว่าได้ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องมาแล้วอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะเมื่อถึงขั้นตอนที่เป็นการ deploy application Google Kubernetes Engine ก็จะทำการตรวจสอบให้แน่ใจว่า Container Image ที่ประกอบไปด้วย binary file ต่างๆ เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดหรือมีการเซ็นรับรองเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะรันบนเซิร์ฟเวอร์ค่ะ แล้วก็จะบอกว่า Binary Authorization นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ Zero Trust ค่ะ ที่มุ่งหวังให้การเชื่อมต่อและการทำงานบนระบบเนี่ยได้รับการตรวจสอบและก็การอนุญาตค่ะ จึงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันซอฟต์แวร์ Supply Chain Attack ค่ะ และยังช่วยให้คุณควบคุมการรันระบบ มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และถ้าชอบคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเรา Tangerine ด้วยนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อพวกเราผ่านช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลย หรือกดลิงก์ด้านล่างก็ได้ค่ะ และสำหรับ Cloud the Series ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ